สวัสดีค่ะ บ้านสวนฟาร์มวาไรตี้นะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเรามาตามหมอสมานะคะ ไปพบครูดอยด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่จุดออกตัวนะครับผม วันนี้ผมโชคดีนะครับ มี พี่ชายนะครับร่วมเดินทางไปด้วย2คนนะครับ ก็เราจะไปกัน3คันแล้วก็รถพี่เมย์ด้วยนะครับคันหนึ่งตอนนี้ รถของคุณครูนะครับนำหน้าเราไปแล้วนะครับ เอาใส่รถบรรทุกไปนะครับ ก็เดี๋ยว กำลังจะเริ่มออกจากกรุงเทพตอนนี้กำลังเตรียมพวก กาแฟพวก ขนมนมเนยแล้วก็ยาดมอะไรต่างๆอยู่นะครับผม ยังไงเดี๋ยวจะ อัปเดตกันเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราถึงตากแล้วครับกำลังเดี๋ยวจะพาทุกคนไป ไหว้พระเจ้าตากสิน พาไปศาลพระเจ้าตากสินกันผมก็ไม่เคยไป ถ้าใครที่รู้นะครับ ใครที่เป็นชาวจังหวัดตากหรือว่าใกล้เคียงก็ส่งเข้ามาบอกด้วยว่าเอ้ย ของที่นี่อะไรอร่อย
ช่างภาพของเราก็ทิ้งภารกิจถ่ายรูปแล้ววันนี้ จับมอเตอร์ไซค์ควบ
น้องผมมาเชียงใหม่แต่ว่าได้รถแล้ว
ฮะ บ้าบอ
ขับกลับกรุงเทพเลยครับ ไม่ต้องขายตับ
<laughs> ขายอะไรแทน 10 โล
ยังไฟแดงอยู่
เย็น
ทริปที่ผมตั้งใจวันนี้นะครับ หลังจากเจอกับเพื่อนๆแล้ว นะครับ ผมก็ตั้งใจว่า หลังจากขี่มอไซค์เที่ยวจนหนำใจ ช่วงประมาณสักบ่ายสอง ผมก็ว่าจะขี่ไปคนเดียวนะครับ ไปบ้านของณิชานะครับ เป็นบ้านเกิด ของเขานะครับ ซึ่ง คุณตาคุณยายแล้วก็คุณพ่อณิชาอยู่ที่นั่นนะครับ ผมอยากจะทำตามสิ่งที่ณิชาเขา ร้องขอมานะครับ ก็คือไปกอดคุณพ่อให้หน่อยนะครับ ผมก็ รับ